ผมเป็นทนายระดับประเทศอะไรเงี้ยนะ ทนายต่างจังหวัดเป็นแค่ทนายภูธรมันไม่ค่อยเท่าไรหรอก อย่าไปพูดเลยครับ นะ จริงๆเวลาคุณติดตารางอ่ะ ก็เพราะทนายรอดคุกตารางก็เพราะทนายบางทีอ่ะ ถูกไหม ลองกระทำความผิดอาญามาสักคดีนึงเดี๋ยวจะฟ้องให้ติดคุกให้ดูเก่งไม่เก่งเอาแม่ลองดูแม่ ใช่ป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นการออกสื่อโซเชียลเนี่ยมันเป็นแค่น้ำลาย ปะโถ การบรรยายกฎหมายออกทางสื่อโซเชียลเป็นแค่น้ำลาย มันไม่ได้มี ตัวชี้วัดว่าคุณเก่งกว่าทนายอยู่ต่างจังหวัด ไม่จริงครับ นะทนายที่อยู่นครบาลอะไรอยู่ภาคกลางส่วนกลางบางทีก็แพ้ทนายต่างจังหวัดก็มี แล้วบางทีทนายที่อยู่ต่างจังหวัดก็แพ้ทนายส่วนกลางก็มี เพราะจริงๆแล้วทนายเนี่ยมันก็คือวิชาชีพเดียวกัน เหมือนกับเราทำหน้าที่ของแต่ละคนแค่นั้นเอง นะครับ แต่รู้สึกวันนี้จะมีคนยกย่อง เหมือนกับมีคนคล้ายๆยกย่อง เยินยอ ว่าทนายบางคนที่ นะสื่อเรียกไปสัมภาษณ์บ่อยๆนู่นนี่นั่นเนี่ยเป็นทนายที่มีชื่อเสียงระดับชาติ ระดับประเทศไม่รู้จะเอาตัวรอดหรือเปล่าบางที หมองูจะตายเพราะงูนะครับทนายความเนี่ยนะดังๆเนี่ยตายเพราะตัวเองเยอะแยะไปหมด นะฮะ คอยดูแล้วกันนะครับ ทนายความเนี่ยนะผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเนี่ยตายเพราะกฎหมายนี่นะครับ นะฮะ บางทีตายเพราะปากตัวเองก็มีครับคอยดูนะครับ ถ้าหากทนายคนนั้นไม่ปฏิบัติตนไปตามทำนองคองธรรมตามจริยธรรมของคนเป็นทนายความที่ดี ลำพังเก่งอย่างเดียวอ่ะแต่เลวอ่ะ นะครับ เก่งมันต้องมีคุณธรรมด้วยถ้ารู้ความโชคดีคือได้ทนายที่เก่งและมีคุณธรรม นะครับแล้วก็มีกึ๋น แพ้ชนะวัดกันที่พยานหลักฐานไม่ได้วัดกันที่น้ำลาย เข้าใจไหมฮะ ผมก็พูดได้เอาไหมล่ะ โอ้โหเป็นฉากเป็นตอนผมก็พูดได้โอ้ย นี่เนี่ยสมเกียรติเนี่ยมันเพิ่งมาเล่นโซเชียล สมเกียรติเพิ่งจะมาเล่นโซเชียลตอนที่มารับงานคดีลุงพลแค่นั้นเองนะครับ นะฮะ ลองแห่ไปไหนแหมนักข่าวไทยนักข่าวไทยดัง ว่าความเป็นเปล่ายังไม่รู้เลยบางที เอาไม่ได้รู้ถูก เดี๋ยวจะหาว่าผมดูถูก นะฮะ นะครับทนายบางทีเป็นทนายโซเชียลบางทีมันก็แค่นั้นมันก็แค่เอาตัวเรามาขายตามจอสี่เหลี่ยม นะครับแต่ผมชอบคำพูดของท่านทนายอนันตชัยอยู่คำหนึ่งก็คือเป็นทนายว่าความในศาล ผมชอบคำพูดนี้นะใครอย่าว่าผมนะ เป็นทนายว่าความในศาลไม่ได้ว่าความในโซเชียลนี่ผมชอบ เพราะผมเองผมไม่เคยเอาความลับลูกความอะไรมาเปิดเผยนะครับในโซเชียล นะครับผมเองก็ไม่เคยมาพูด เกี่ยวกับพยานหลักฐานต่างๆวิเคราะห์คดี นะสำคัญสำคัญผ่านสื่อโซเชียลเพื่อเอายอดไลค์ยอดวิวไม่มีครับ ผมว่าความคดีไม้แม่โสระพีมีใครรู้ไหมผมสู้อะไรยังไงไม่มีใครรู้ครับ เพราะผมรู้จักหน้าที่ของผม นะฮะ นะครับ ทนายที่เก่งมีทั้งประเทศเยอะแยะครับอยู่ต่างจังหวัดเยอะแยะ นะฮะ ทนายที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเอาแม่ลองดูแม่ลองตั้งทีมงานขึ้นมาสักทีมหนึ่งสู้กับเขาดูแม่ ขอให้มีคดีหนึ่งหลักฐานชัดเจนเพียงพอสัก 70% จะติดคุกให้ดู เอาไหมล่ะ ใช่ไหม แต่กรณีอย่างที่ว่ามันเกิดการเปรียบเทียบผมไม่ อยากจะให้เกิดการเปรียบเทียบเพราะว่า มันก่อให้ความเกิดความเสื่อมเสียก่อวงการทนายความ มันก่อให้เกิดความแตกแยกแบ่งเขาแบ่งเรา ทนายความเขามีการเคารพกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพเวลาผมเจอทนายความที่อาวุโสกว่าผมผมก็จะสวัสดีครับพี่ เวลารุ่นน้องผมที่เจอผมก็สวัสดีครับพี่ทนาย แต่เราก็ต้องให้เกียรติกัน นะครับไม่มีหรอกครับประเภทยกตนข่มท่าน นะครับ นะครับคนว่าความนะมันมีแพ้มีชนะ นะครับคดีผมก็มีชนะมีแพ้เป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ผมไม่ใช่ว่าเป็นเทวดาทนายมันไม่ใช่เทวดาไปไหนจะต้องมีคนเยินยอ ทนายเดินทางไปไหนต้องมีคนมาสักการะบูชาอันนั้นเข้าขั้นบ้าแล้วครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับ ทนาย ต่างๆนานาเนี่ยเป็นในแง่ลบทั้งหมดเลย ซึ่ง ไอ้พวกที่ก่อปัญหาเนี่ยนะครับรวมทั้งผมด้วยก็ได้อะ ไอ้พวกที่ก่อปัญหารวมทั้งผมด้วยก็ได้เนี่ยมีไม่ถึง 1% ทนายความที่ดีๆก็เป็นวิชาชีพประกอบวิชาชีพว่าความกันในศาลเนี่ย นะครับ เขาไม่เคยมายุ่งเกี่ยวแต่บางทีเขาก็ต้องเสื่อมเสียไปทางอ้อม เพราะ ทนายความฟัดกันเอง นะครับ ทนายความบางคนแสดง เขาเรียกอะไรแสดงภาพลักษณ์ที่ไม่ดี นะครับทนายความบางคน ใช้ถ้อยคำที่ไม่ดี นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง และบางทีก็มี ยูทูบเบอร์บางส่วนก็ทำตัวจะเป็นทนายแต่ไม่ใช่ทนาย ก็พยายามเสี้ยมพยายามยุ พยายามที่จะ เขาเรียกอะไรพยายาม จับแพะชนกับแกะจับวัวชนกับควายไม่รู้ใครจะเป็นควายดี นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับทนายความทุกคนที่เรียนจบมาเนี่ยเขาไม่โง่หรอก เพียงแต่จะโลภหรือเปล่าเท่านั้นเอง บางทีความโลภมันทำให้เราโง่ ความโง่ความโลภ มันทำให้เราเนี่ยเป็นทาสนะครับ อำนาจของเงินตราเนี่ยมันทำให้เราเป็นทาสได้ ถ้าเราไม่มีสติไม่มีจริยธรรม นะครับ ทนายความ นะครับ ทนายความที่ดี นะครับ เราเป็นอาชีพที่มีเกียรติทนายความที่ดีเนี่ยคือทนายความที่จะต้องดูแลลูกความเราให้ดีที่สุด นะครับ ทำงานเราให้เต็มที่ที่สุดตามทำนองคองธรรม ไม่จะเห็นแก่เงินหิวเงิน ไม่จะเห็นแก่ชื่อเสียง นะครับ ผมได้บอกทุกท่านเป็นประจำเนี่ยผมขอเป็นทนายภูธร ไม่ได้อยากดังระดับประเทศระดับโลกอะไรบ้าบอคอแตกพวกนั้นไม่เอา เพราะมันเป็นชื่อเสียงที่จอมปลอมมันทำให้เราเป็นทุกข์ นะครับไม่ต้องมาชมผม บางคนชมเชยผมทนายสมเกียรติเป็นคนดีไม่ต้องชมผมก็ได้แต่ชมแล้วก็ขอบคุณ นะครับ นะฮะชมก็ขอบคุณอย่าด่าเขาแล้วกันอย่างน้อยคำชมมันก็ดีกว่าคำด่า และด้วยความเคารพนะครับผมก็เคารพทนายรุ่นพี่ทุกคนรักทนายรุ่นน้องทุกคนถึงแม้จะเป็น คู่ต่อสู้กันในทางศาลเวลาจบคดีมาก็ยกมือไหว้กัน คุณไปถามได้เลยนะครับที่สกลนคร เวลาผมสู้คดีกับท่านอัยการหรือท่านทนายความอาวุโสหรือทนายความรุ่นน้องก็ตาม เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะขอโทษ ท่านครับ ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้อาจจะใช้คำแรงไปหรืออาจจะดุเดือดไปหน่อย แต่มันเป็นหน้าที่ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เกิดเหตุการณ์ขึ้นในวงการทนายความเราแบบ เขาเรียกในทางลบเยอะเลยครับ นะในทางลบเยอะเลย ทนายความไม่ใช่นายแบบทนายความไม่ใช่เทวดา นะวัดกันที่การทำงานไม่ได้วัดกันที่น้ำลาย นะครับ รู้จักหน้าที่ นะครับ จะพูดให้สะใจคนผมก็พูดได้ คือพูดให้มันคมๆอ่ะ พูดได้ พูดให้มันสวยหรูก็พูดได้จะพูดให้มีศัตรูก็พูดได้ ก็ผมบอกนะครับเวลาพูดออกไปแล้วเนี่ย เราเป็นเจ้านายคำพูดแต่พอพูดออกไปแล้วคำพูดเป็นเจ้านายเรานะ ครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะทนายความนะครับหมายถึงทุกคนเลย นะ วันนี้ผมไม่สบายใจ นะครับผมไม่สบายใจผมรู้สึกว่ามีการถูกแบ่งแยก ทำให้ ทนายความเกิดการเหยียดหยามกันทำให้ทนายความเกิดการแบ่งชนชั้นกัน นะทนายความส่วนกลางไม่ได้มีสี่กรเนี่ย เดินขาติดดินหรือเปล่าล่ะ ทนายความส่วนกลางถ้าเกิดขาเดินแล้วลอยจากพื้นเนี่ยจะต้องไปคุกเข่ากราบให้ ก็ยังกินข้าวอยู่ไม่ได้ว่ามีสี่กรนี่ มาวัดกันที่พยานหลักฐานไม่ได้วัดกันตรง อะไรว่าออกทีวีบ่อยก็เก่งเหรออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ นะครับ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไปยังพี่น้องทนายความทุกคนนะครับเราต้องรักษาสถาบันวิชาชีพ เราต้องให้เกียรติวิชาชีพของเราอย่าไปเป็นเครื่องมือของคนอื่น นะครับ ลองผมมีคลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งนะ เห็นว่าไอ้จำเลยเนี่ยมันแทงเขาตายนะ สมมติผมเป็นทนายฝ่ายโจทก์นะผมมีคลิปวิดีโออันนึงอ่ะ เห็นว่าไอ้จำเลยเนี่ยมันแทงไอ้คนตายตายคาที่นะแล้วก็ผมมีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานฝ่ายโจทก์นะ ผมถามนะครับว่าไอ้ทนายส่วนกลางอีก10 คนมาผมก็ไม่กลัว ไอ้ที่พูดแบบนี้ไม่ได้ว่าไปท้าทายทนายส่วนกลาง พูดเหตุและผลให้ท่านฟังว่าการสู้คดีชนะหรือแพ้มันอยู่ที่พยานหลักฐาน คุณยาวทนาย10 คนมาจากส่วนกลางแต่ผมมีคลิปวิดีโอหลักฐานเด็ด ว่าไอ้จำเลยเนี่ยมันฆ่าคนจริงเนี่ย สมเกียรติคนเดียวก็พอครับไม่ต้องเอาทนายภูธรหลายๆคนหรอก นะครับขออย่างเดียวสมเกียรติอย่าล้มมวย สมเกียรติอย่าเป็นคนชั่ว นะครับ สมเกียรติอย่าล้มมวยอย่าแกล้งแพ้หลักฐานสำคัญแต่ไปหมกเม็ด ไปขายความลับลูกความให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยเป็นทนายที่เลวไม่มีจริยธรรมครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นผมบอกตรงๆนะครับการแพ้ชนะคดีอยู่ที่ทนายความครึ่งหนึ่งนะครับ จะบอกให้ต่อให้มีความจริง 100% แต่ถ้าทนายความออกแรงแค่ครึ่งเดียวคือพยายามพิสูจน์แค่ครึ่งเดียวติดคุกครับ นะฮะ อย่าครับอย่ายกตนข่มท่าน อย่ายกตนว่าเก่งกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่น ชุดคุยก็ใส่ราคาเดียวกันนะครับเหมือนกันซื้อที่เดียวกันรับปริญญาเหมือนกันอบรมสภาทนายความเหมือนกัน เรียนตำราเล่มเดียวกันประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งเหมือนกัน นะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่กึ๋น ประสบการณ์ของแต่ละคน สิ่งที่คุณมีผมอาจไม่มีสิ่งที่ผมมีคุณอาจจะไม่มีก็ได้ นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นทนายความมันไม่ใช่เพียงแค่ ไปแถลงข่าวว่าอย่างงุ้นอย่างนี้โอ้เรื่องนี้ผมต้องอย่างนั้นต้องนี้ สุดท้ายแพ้คดีเขาสุดท้ายทนายความติดตารางเพราะปากตัวเองก็มี ติดตารางเพราะใช้กฎหมายในทางที่ผิดก็มี เยอะแยะครับลูกน้องผมรุ่นน้องผมที่สกลนครโดนผมเล่นงานไปหลายคนนะครับ ลูกน้องผมที่สกลนครนะครับ ถูกผมเล่นงานไปหลายคนครับ ที่เป็นทนายที่ไม่มีจริยธรรมนะครับ ไปหลอกลวงลูกความเนี่ยครับอ้างชื่อผมก็มี นะฮะ ผมก็จัดเลยครับ ทุกวันนี้มันก็เสียผู้เสียคนไปแล้วครับ ทนายความอย่างพวกเรามีหน้าที่ขจัดทนายความที่เลวๆออกจากวงการนะครับ ไม่ใช่ส่งเสริมทนายความเลวๆให้มีอำนาจ ส่งเสริมทนายความเลวๆให้มีชื่อเสียงหรืออะไรก็ตามไม่ใช่นะครับ ลองทนายความคนไหนที่สกลนครทำไม่ดีถ้าเจอกับผมเข้าไปผมกวาดหมดครับ ผมกวาดหมดครับ เพราะเราไม่สามารถปล่อยคนเหล่านี้หลุดออกไปทำร้ายคนอื่นได้ ทนายความคนหนึ่งถ้าเป็นโจรนะครับชาวบ้านเดือดร้อนเป็นพันนะฮะ ทนายความที่ไม่ดีสักคนหนึ่งหลอกลวงชาวบ้านได้เป็นพันๆคนเลยนะครับทำให้ชาวบ้านเกิดความเสียหายลูกความเสียหายนะฮะ ต่างกับโจรผู้ร้ายนะครับที่ปล้นจี้นะครับ จี้คนใดคนใดก็เสียหายคนเดียวนะครับแต่ทนายความถ้าใช้วิชากฎหมายในทางที่เป็นลบนะครับในทางที่ผิดนะครับ มันจะทำลาย นะครับมันจะทำลายองค์กรมันจะทำลาย ความยุติธรรมที่มีคือแปรในบ้านในเมืองได้ทั้งหมดเพราะทนายความคือ หนึ่งองคาพยพในกระบวนการยุติธรรม วันนี้กระบวนการอาญาเวลาตำรวจจับอะไรขึ้นมา ทนายจำเลยมีหน้าที่ในการพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าการจับกุมนั้นไม่ชอบ ถูกไหมฮะ ไม่ใช่มีการไปซ้ำเติมลูกความไม่ใช่